เจ้าเป็นอิหยังเฒ่า ฮะ
หือ
จะมานั่งซึมเศร้าหยังอยู่นี่ เป็นหยัง
บ่ได้ซึมบ่ได้เศร้าอิหยัง
เสียใจบ่ถูกเลขหวะ
อืม
เป็นหยัง
แต่อนาคตต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดเฒ่าแก่มา ลูกก็บ่มี
ลูกบ่มีแหล้วข้อยเฮ็ดหมันแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด ฮ้ายคนเฮ็ดหมันน่ะสิมีลูกได้จั่งใด
เออก็นี่ล่ะ บ่ซั้นก็บ่คิดหลายดอก
แล้วคิดญ้อนหยัง
เรือนซานบ้านช่องเราตายไปมันบ่มีผู้สืบต่อเขาก็ยึดเป็นของแผ่นดินเดะ
ให้เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดซั้นจึงมีซั้นน่ะ คนเฮ็ดหมันแล้วเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้แหล้วเนาะ
แล้ว สิไปหา
จะมีวิธีซะบ่
ขอเด็กน้อยนำโรงบาลมาเลี้ยงมันก็จักลูกจักพ่อจักแม่เขาเป็นแนวใด
อ้าวแล้วเจ้าสิ
บ่รู้จักเชื้อจักแนวมันก็ คันถูกผู้ดีก็จั่งดีเดะ
จะเฮ็ดให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
ข้อยว่าสิเว้ากับเจ้าหลายมื้อล่ะ
เรื่อง
ข้อยอยากได้ อั่น อีหล่าแหม มาเฮ็ดลูก
ผู้ใดล่ะอีหล่า
แตงโมแหม
เอ้า
เอามันมาเฮ็ดลูกซะเป็นหยัง
เอาเอาจะเอาจั่งซั้นเลยวะ
เอ้ามันบ่มีเดะ เฮ็ดเจ้าจนหัวเข่าโปกก็บ่พ้อได้ลูก
ก็ดีเดะล่ะเนาะ น้องอยู่นำ เอามาให้ลูกก็ดีแล้วเพราะว่ามันก็ใหญ่แล้วบ่ต้องบ่ต้องเลี้ยงยากเดะ
นอนคิดหลายมื้อแล้ว ก็นั่นแหละ ทรัพย์สมบัติอิหยังเราก็ต้องให้มัน เฒ่าแก่มามัน ครองต่อตั่ว
อ้าวเจ้าคือฉลาดคือดีแท้ข้อยยังคิดบ่ออกข้อยว่าเออแม่นอยู่แล้วเพราะว่าบ่ต้องเลี้ยงยากมันใหญ่แล้ว
มันก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลแหม
บ่ต้อง เปลืองนม บ่ต้องเปลืองนม
มันก็เป็นน้องเจ้าคือเก่าแหม เอามาให้ข้อยเฮ็ดลูก แล้วหั้นตั่ว
ได้ลูกสาวเลยเนาะ โอ้จั่งนั้นก็ได้ลูกเขยตั่วดีเดะเนาะ
มันก็ดี
เออฉลาดเว้ย เอ้ยเข้าท่าเว้ย
บ่ต้องไป ไปหาขอลูกผู้นั้นผู้นี้นำหม้อง เลี้ยงเด็กกำพร้าก็ ห่าพ่อแม่มันบ่ดีมันก็บ่ดีเดะ ลูกเป็นนำเชื้อนำแนวอยู่เดะ
ไปถามพ่อก่อนไปเลยเนาะ ถามเลาว่าเลาสิให้บ่ แต่เลาก็น่าจะให้ดอกเพราะว่า เลาก็เฒ่าแล้วเนาะ
โอ้ย เอามาอยู่นำข้อยก็ บ่ได้ไปอยู่หม้องอื่นเนาะ ก็ส่ำเก่าหั้นตั่ว แต่ข้อยอยากขอมาเฮ็ดลูก
เฮ็ดหยังอยู่พ่อ
ห้วยว่าแห้งบ่ได้หูหนวกนี่นี่
เอาติโน่โอ๊ยขอโทษ
อืม
พ่อมีแนวสิบอก
อันใดล่ะ
แต่ว่าอย่าพ่ออย่าตกใจเด้อเฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยซ้อมของมันห้างห้างคักแล้วยังวะ
โอ๊ยมันห่างคือพ่อนะบัดนี้นะ
อืมพ่อก็เฒ่าแล้วเนาะ
เอ้ยพ่อเอ้ย
อืมไม่หยัง
เฮ้ยบอกพ่อดีกว่า พ่อ แต่ว่าลูกลูกเขยพ่อสิ ขอแตงโมไปเฮ็ดลูกแหมพ่อสิว่าจั่งใด เพราะว่าเออข่อยก็บ่มีข่อยเฮ็ดหมันแล้วแหม
แม่นบ่ล่ะ อ่าคันไปเฮ็ดลูกก็ดี พ่อก็เฒ่าแล้ว
พ่อบ่ได้ว่าหยังบ่
บ่บ่ได้ว่าหยังดอกคันไปเฮ็ดลูกน่ะ
เพราะว่าอั่น บ่จั่งใดชาตินี้ก็บ่ได้แล้วแหละลูกเพราะว่ามันเฮ็ดหมันแล้วเดะเพิ่นก็อยากได้นะเพราะว่าเพิ่นว่าเฒ่าแล้วห่าตายไปแล้วอั่น บ่มีคน สืบมุงสืบมังต่อจั่งนี้เพิ่นมีมูลมังไว้หลายซั้น
บ่ เอาไปก็ไปบ่ได้ว่า
จะได้แบ่งให้ลูกเนาะแบ่งให้แตงโมเนาะ
แม่นได้ พ่อบ่ได้ว่าดอก
เพราะว่าแม่ก็บ่อยู่แล้วเดะเนาะ
อ่า
พ่อ พ่อบ่ว่าหยังวะ
บ่ละบ่เป็นหยังดีแล้ว
บ่ได้ไปหม้องอื่นเนาะ
พ่อก็เฒ่าแล้วพ่อก็อยู่ตามภาษาพ่อจังซี่ละ
ตายยังไง
แม่นเอาโอเค
ใจอาการเฮ็ดหยังนี่
เอ้า
ตายยากเนาะ
อืมซ้อมมึงว่ากูว่านเขาจะบ่กูซ้อมของเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ของมันห่างเนี่ย
พ่อก็มีแต่หม้อง
อุ๊ย
มาพอดีแหละ
เฮ็ดหยัง
อ้ายกับเอื้อยมึงสิมาขอ มึงไปเป็นลูกเขา
ขอไปเป็นลูก
อ่า
เฮ็ดลูก
เออให้ลูกเขา
เอาคันข้อยไปแล้วไผสิเบิ่งแยงอีพ่อ
โอ้ยพ่อบ่ยากดอกพ่ออยู่ผู้เดียวก็ได้พ่อก็เฒ่าแล้ว
พ่อสิให้ให้ให้อ้ายเขยเฮ็ดอีหลีติ
เออ เฮ็ดให้เขาเฮ็ดรอดมึงก็ใหญ่พอแห้งแล้วเป็นสาวแล้ว
มันต้องจั่งซี้มันต้องตามแผน
ไปลูก
ไปเฮ็ด
เออไปเฮ็ดลูก โอ๊ย เบาหวานขึ้นละโอ๊ย
เดี๋ยว
อิหยัง
เอื้อยอ้ายเขยเอาข้อยไปเฮ็ดหยังเกาะ
อ้าวก็ไปเฮ็ดลูกแหม
เฮ็ดลูก
เออ
ได้มามื้อนี้สิเริ่มเฮ็ดลูกมื้อนี้ บ่คิดว่ามันสิสำเร็จปานนี้เนาะแผน
เอายิ้มเปื่อยๆเฮ็ดหยังยิ้มดีแท้อารมณ์ดีแท้ฮะ
เอ้า ฮะ
เจ้าคือมาอารมณ์ดีแท้
ลมดีใส่แล้วนี่
แหมข้อยบ่ได้ตาบอดเดะ
อ๋อเบิ่งตลกเบิ่งตลก
หว่า ตกใจเด้อเนี่ย
เออได้บ่
ยกหาอยู่นี่คือบ่ลงไปสวน
ได้ ไปจั่งใดพ่อวางไหน เอ้าอีนี่แม่บัดนี่ มันสิโยนกูไปไส
พ่อก็บ่ได้ว่าหยังนะพ่อก็ว่าเอาให้เด้
ฮะ
พ่อก็ว่าเอาให้ไปเฮ็ดลูกโลดซั้น
ให้อีหลานี่
เออ
ให้ข้อยไปเฮ็ดลูก
เออ
แล้วว่า
เออ
อีหลีนี่
เออ แล้ว
เออ
เจ้าดีใจหาสิแต่งหยังก่อนฮะ
บ่ ข้อยก็บ่มีลูกมาแต่โดนแล้วเนาะ อยากมีลูกนำเขาซั้นเดะโอ้
ฮะ
กับเขา กับชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นนะเห็นเขามีลูก
โอ้กลับคือปลาไหลเนี่ยเนาะกลับคือปลาไหลเนี่ยเนาะว่าไม่ดูว่าบ่ชัด
เฮ็ดเจ้ามันก็เฮ็ดบ่ได้
ไปอยากเฮ็ดบ่ได้แต่ข่อยมีลูกให้บ่ได้ซื่อๆ
เฮ็ดได้อยู่มันบ่มีลูก
เออก็แล้วไปไหมบ่ให้เข้าใจผิดเดี๋ยวก็ตัดเป็นข้อหักข้าวหักเด้ จังข่อยไปอั่นเอาน้ำเข้าอั่นหน้าก็ได้ซั่นน่ะ
เออเอาเข้าโลด
อยู่น้ำน้อง เอาไปหาพ่อมึงไปกูไปปล่อยน้ำก่อน
ไปโลด
บ่เรียกกูบัด
ปล่อยสิ
พอ พอ
สิปล่อยคือกันนั่นล่ะ เป็นจั่งใด
สำบายดีอยู่
บ่บ่เอื้อยเจ้าไปเว้าว่าจั่งใด
เอื้อยไปบอกอีพ่อว่าให้มาเป็นลูกของอ้าย
ฮะ
มาเฮ็ดลูกนำอ้าย
ให้เอาอีหล่านี่มาเฮ็ดลูก
แม่น
เพิ่นโอเคบ่
เพิ่นว่าโอเค
แล้วแต่สิเฮ็ด
แม่น
โอ้ยคือดีแท้วะ เอื้อยเจ้าก็บ่ว่าหยังตั่ว
บ่
ฮ้วย คันเขาบ่ว่าเพิ่นอนุญาตทั้งสองคนแล้ว เราก็เฮ็ดเถอะแหมซั้น
เฮ็ดจั่งใด
เอ้า ก็เฮ็ดลูกคือเราลักเฮ็ดซุเที่ยหั้นแหม
ฮะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันก็สิท้องไข่ขึ้นไข่ขึ้น ไข่ขึ้นแล้วก็ออก ออกมาก็เป็นลูกของเราเอามาเฮ็ดลูก ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
โอ๊ย คิดว่ามาเป็นลูกของอ้ายซั้นบ่ อันนี้มาเฮ็ดลูกจั่งซั้นหวะ
แม่นก็บอกก็เดะบ่ได้ผิดเดะล่ะก็บอกว่าเอามาเฮ็ดลูก
สรุปว่าคิด
บ่ได้ขอว่าเอามาเป็นลูกเดะ
โอ้
ขอว่า
คิดผิดเนาะซั้นน่ะ
ฮ้วยผิดบ่ผิดแหล้วเพิ่นอนุญาตแล้วก็ต้องเฮ็ดแล้วบัดนี้
โอ๊ย อ้ายเขยก็ได้ เจ้านี่จั่งแม่นชั่วเนาะ มาเฮ็ดส่ำนี้ก็ไปขอหัวพ่อ
ชั่วจั่งใด คันคนบ่วางแผนคันคนบ่อนุญาต มันบ่ถนัดตั่ว มันต้อง ให้เพิ่นเซ็นอนุญาตแล้วมันจั่งสนุกเฮ็ด
ไป
นี่คือการขอมาเฮ็ดลูก บ่ได้ขอมาเอาเป็นลูก
เฮ็ดเดี๋ยวนี้เลยวะ
ฮ้วยเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้เดะล่ะ
โอ๊ย เว้าไปทั่ว กลางวันแสกแสก โอ้ ไผสิเฮ็ดนำอ้าย มื้อแลงก่อนเด้อ
มื้อแลง
แลงก่อน
มื้อแลงเออบอกพ่อบอกเอื้อยเลยมื้อแลง
เด้อ
ว่าหมู่เราสิเฮ็ดลูก
โอเค อยากสุขภาพดีผิวพรรณดี อย่าลืมดื่มกาแฟเก้าดีนะจ๊ะ